อันนี้เราจะเททีละนิดนะ
หยอดลงทีละนิดเนาะแล้วก็ค่อยๆตีแป้งให้ตัว
ตัวแป้งมันจะนั้น
นี่นะอันนี้แม่ค้า ทำให้ดูแล้วนะครับนี่อันนี้ใส่อะไรลงไปเมื่อกี้
เรามาดู วิธีผสมแป้งนะครับ
อันนี้นมจืดจ้ะ
เป็นนมจืดนะครับ
อันนี้เป็นแป้งอะไรครับตัวนี้
อันนี้เป็นแป้งข้าวจี่จ้ะ
แป้งข้าวจี่
แป้งข้าวจี่ แป้งสาลีป่ะ
บอก
บอแม่นเหรอ
โมแมน อันนี้ข้าวจี่ไม่แค่นี้อันนี้เป็นเกลือไปนี่อันนี้เป็นผงวานิลา
อ๋อ
น้ำตาลแล้วก็ น้ำนมแล้วก็น้ำ
ผงวานิลาแล้วก็
เป็นผสมไปไว้เลยนะเราตีแล้วนั่นเลย
นี่อันนี้ก็ผสมก็จะมีน้ำตาลมีวานิลาเนาะ
วานิลา
แล้วก็เกลือเนาะ
ใช่
สามอย่างแล้วก็กวนเข้าไปนะครับ
แล้วใส่ไข่เหลือง
ไข่อย่างนะไข่เหลือง
ไข่เหลือง
อันนี้เป็นไข่อะไรตัวนี้
ไข่แดง
ไข่แดง
<laughs> ไข่เหลืองอ๋อไข่ขาวไม่เอาเนาะ
เป็นไข่ไก่บ่
ไม่เป็นไข่ไก่
ไข่ไก่เนาะ
ไข่ไก่ก็ได้ไข่เป็ดก็ได้
เอาแต่ไข่แดงมาไม่เอาไข่ขาว
ก็เป็นความมันเพื่อไม่ให้มันอ่ะใช่ละลายแล้ว
อันนี้เป็นเนยละลายน้ำแล้วไม่ใช่เขาเรียกละลายความร้อนแล้ว
เป็นเนยข้าวละลาย
ใช่ใช่
ละลายมาเป็นน้ำแล้วนะครับ
อันนี้สามกระป๋องแล้วนะเนี่ย
ไหนไหนขอดูหน่อย
สามกระป๋องแล้วนะ
<laughs>
มันเนยมันจะเป็นอุ่นๆไง
อันนี้จะทำเป็นตัวกลวยเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่จับ
แน่ครับ
ในนะอันนี้ได้ยัง
ได้แล้ว
สับปะรด
ได้แล้วนะครับแล้วก็เอามา ม้วนแบบนี้
มังนอน
บักนอดกับสับปะรด
นี
สวรส่
นะครับ
มันม่วงกุหลาบ
วันละ11รสชาติ
วันละ11รสชาติ
ใช่
ก็คือจะมีทุกวันวันละ11รสชาติ
ใช่แต่ว่าต่างแต่ว่าเราจะหมุนอะไรออกมาแต่ละสัปดาห์มันจะไม่เหมือนกันเราจะมีสองหรือสามอย่างที่มาหมุนเปลี่ยน
อ๋อ
นั้นปวดจังเลยนะอันยาวออกมานะ
สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้นะครับมาเจอผู้สาวงามอีกแล้วโอ้ผู้สาวสบายดี
ไปไหนเดี๋ยวมา
นี่ผู้สาวไอ้อย่างเนี่ย ต่อ เอามาเห็นอย่างเนี่ย เอามากิน โอ้ไหนขอดูหน่อย
สาวงามขายต่อเนาะ
อันนี้เอามาทำกินเองบ่
ขายไอติมแต่ว่ามี
<laughs> เอาต่อมาให้ชิม
ตัวต่อให้ชิมนะครับ
เอามาป้ายยาสนับสนุนโดยยูโรเค้กอิ่มอร่อยทุกที่ทุกเวลา ผู้สาวสบายดี
แม่ค้าสบายดีผู้สาวงามสาวลาวนะครับ
ไว้
อย่างเนี่ยอย่างไหนขอดูหน่อยอย่างนี่
ใบเข้ากับต่อ
อะไรนะ
ตัวต่อ
ตัวต่อ
บายข้าวกับต่อ
ในผู้สาวยื่นใหม่ยื่นใหม่เมื่อกี้โหภาพสวยภาพสวยขอถ่ายรูปหน่อย
กินข้าวกับต่อ ร้านนี้เป็นร้านขายไอติมนะครับแต่ว่าเขามีตัวต่อมาให้ชิมนะครับ
อ้าววางแล้วว่าจะถ่ายรูปหน่อย <laughs> นี่
ขอดูใกล้ๆหน่อยครับ
นี่นะขายไอติมเนาะแต่มีต่อมาโชว์
อันนี้ซื้อมากินไง
อันนี้ซื้อมากินแล้วก็ให้ลูกค้าชิมได้ด้วยนะครับ
อ๋ออันนี้ซื้อมากิน
แพงบอแพงบอแบบนี้
ชิมได้
กิโลเกือบพันอ่ะ
โอ้กิโลเกือบพัน
ดูหน่อยขอดูหน่อยครับ
เกือบพันกีบ
1,000 บาท
<laughs> หยอกเล่น
400,000
400,000
เวิร์นนะครับน้องเวิ
เดือ
แม่ค้าชื่ออย่างนะ
ร์นนะครับ
เวิร์น
เบิร์น
เวิร์นตัวเวิร์น
เวิร์น
น้องเวิร์นนะครับอันนี้เป็นแป้ง
อย่าเรียก
ใครมันจะชื่อ
อย่างตัวนี้
อันนี้เป็นแป้งกิมจุย
เบิร์นวะ
<laughs> อย่าเรียกผิดนะ
เขาเรียกว่าเป็นแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เป็นแป้งสาลี
แป้งสาลีนะครับ
แป้งสาลี
แป้งสาลีใช่แป้งข้าวโพดไหม
ใช่ค่ะ โอ้ไม่ใช่
<laughs>
ใช่แป้งสาลีของเขา
โอ้นี่อันนี้คือแบบเสร็จแล้วเนาะคนใหญ่มาก
นี่ครับ โอ้โห
นะครับ
ครับ
ร้านนี้บอกเลยขายดีมากๆนะครับโอ้ แก้วอันนั้น
อ๋อถ้า
จะกีบแบบเมื่อกี้
อันนี้เป็น18,000 กีบ
18,000 กีบ
18,000 กีบ
รับเป็นกลวย
ราคาเท่ากัน
อ๋อราคาเท่ากันจะเป็นถ้วยหรือเป็นกลวยก็ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันนะครับ
เลือกได้
นะครับ นี่โอ้พี่สาวบอกให้ถ่ายได้นี่
ถ่ายได้ถ่ายได้ไปเลยอ่ะ
ขายได้เนาะ
นะก็คือราคา 18,000 กีบนะครับ
30 บาท
ประมาณ30 บาทเนาะ
ประมาณ30 บาทเนาะ
แต่
อันนี้จะทำเป็นตัวกลวยเลยใช่ไหม
แต่ อันนี้จับมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
คือเขาจะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ
อันนี้รอนานไหมแผ่นหนึ่ง
2 ชั่วโมง
ถ้าจับมันร้อนอ่ะไม่นาน
อ๋อถ้าจากร้อนๆนี่ไม่นานเนาะ
อันนั้นแค่นาทีบอกแล้วนั้นก็ได้
อ๋อ
ควันขึ้นแล้วว่ะ
อันนี้จับ
นี่ครับ
ไม่ไหม้ใช่ไหมคะที่ควันขึ้น ไม่ไหม้เลย
ไม่ไหม้เลยแสดง
ไม่ไหม้ไม่ไหม้
เกรียมเลย
ว่าไหม้
ไม่ไหม้ แป๊บเดียวแล้วก็นั้นได้ รอบเดียวแล้วก็ม้วนเลย
อ๋อ รอบเดียวเราม้วนได้เลย
ได้
นี่เดี๋ยวนะแม่ค้าได้กี่ภาษานะ พูดได้กี่ภาษา
ลาวไทยอังกฤษ
ลาวไทยอังกฤษถ้าภาษาไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำอะไรไหมคะ
ภาษาลาว
สบายดี
สบายดีส่วนภาษาอังกฤษได้แน่นอนโอเค
โอเคตกลง
<laughs> เอาอันนี้ได้แล้วเนาะ
แต่ อันนี้ตัวผม เชียร์เชียร์
นี่นะอันนี้ได้ยัง
ได้แล้ว นั้นพอจากเลยนะอันอย่างออกนะ
นี่นะอันนี้แม่ค้า ทำให้ดูแล้วนะครับนี่อันนี้ใส่อะไรลงไปเมื่อกี้
เรามาดู วิธีผสมแป้งนะครับ
อันนี้นมจืดค่ะ
เป็นนมจืดนะครับ ถ้าใส่นมหวานได้ป่ะ
ได้โอ้ย
<laughs> มัน
ใส่บัวได้
เพี้ยนเนาะมันเพี้ยนเนาะ
เลย มันรสชาติมันจะหมด
นี่อันนี้ต้องเป็นนมจืด
นี่กี่
อันนี้
นะครับ
อย่างที่ส่วนผสมของเราใส่
นมจืด นี่แค่นี้อันนี้เป็นเกลือไปนี่อันนี้เป็นผงวานิลา
อ๋อ
น้ำตาลแล้วก็ น้ำนมแล้วก็น้ำ
ผงวานิลาแล้วก็เกลือนะฮะไข่
นี่แล้วก็อันนี้ใส่น้ำลงไปนะครับ
อันนี้น้ำ
น้ำลงไปนะครับนี่
อันนี้จะเป็นผสมปลาไว้เลยนะคะตีมันนี่เลย
นี่อันนี้ก็ผสมก็จะมีน้ำตาลมีวานิลาเนาะมี
วานิลา
แล้วก็เกลือเนาะ
ใช่
สามอย่างแล้วก็กวนเข้าไปนะครับ
อันนี้แล้วก็ใส่แป้งได้
แล้วก็แป้งอันนี้เป็นแป้งอะไรครับตัวนี้
อันนี้เป็นแป้งข้าวจี่จ้ะ
แป้งข้าวจี่
แป้งข้าวจี่
ใช่
แป้งสาลีป่ะ
บอกว่า
บอแม่นเหรอ
โมแมน อันนี้ข้าวจี่
เขาอันนี้เป็นข้าวจี่
ใช่ทำแบบเป็นข้าวจี่ขนมปัง
อ๋อ ก็คือเป็นแป้งขนมปังอะเนาะ
ใช่ เอา เออ
ก็
เดี๋ยวได้กลับมาก็ได้
มาดู วิธีผสมแป้งนะฮะทำจอกนะฮะไอติมนะครับของทางร้านนี้นะฮะ
แล้วก็กวนกวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ
แม่ค้าใจดีทำให้เราดูนะครับทุกคน
ใช่ แป๊บเดียวก็ได้เดี๋ยวเราจะเททีละนิดเพื่อให้มันไม่เป็นก้อนนะ
อ๋อเพื่อให้มันละเอียดมันอันนี้ลงตัวพอดี
ไม่เป็นก้อนใส่ อันนี้ของตัวนี้ก็ได้
<laughs> คิดเหมือนกัน <laughs> นี่คือป้ายจะล้มป้ายจะหล่นด้วย <laughs> ผมกำลังจะเอื้อมมือไปหยิบแม่ค้าหยิบก่อนเนาะ
ทีนี้แล้วเราก็ใส่ไข่เหลือง
ไข่อย่างนะไข่เหลือง
ไข่เหลือง
อันนี้เป็นไข่อะไรตัวนี้
ไข่แดง
ไข่แดง
<laughs> ไข่เหลืองอ๋อไข่ขาวไม่เอาเนาะ
เป็นไข่ไก่บ่
ไม่เป็นไข่ไก่
ไข่ไก่เนาะ
ไข่ไก่ก็ได้ไข่เป็ดก็ได้
เอาแต่ไข่แดงมาไม่เอาไข่ขาว
เพื่อเป็นความมันเพื่อไม่ให้มันอ่ะใช่ เอาแต่ไข่เหลืองไข่แดงสามใบ
กี่ใบครับตัวนี้ที่เราทำ 3 ใบ
นี่นะครับอัตราส่วนไปลองกันดูเองนะครับ อันนี้ให้ดูแค่คร่าวๆเฉยๆนะ ประมาณนี้นะครับ
อันนี้เป็นเนยที่เราละลายแล้ว
อันนี้เป็นเนยละลายน้ำแล้ว
เป็นเนยที่เขาละลาย
ไม่ใช่เขาเรียกละลายความร้อนแล้ว
ใช่ใช่
ละลายมาเป็นน้ำแล้วนะครับ
อันนี้สามกระป๋องแล้วนะเนี่ย
ไหนๆขอดูหน่อย
สามกระป๋องแล้วนะ
<laughs>
อันนี้เราจะเททีละนิดนะ
หยอดลงทีละนิดเนาะแล้วก็ค่อยๆตีแป้งให้ตัว
ตัวแป้งมันจะนั้น
ให้เข้ากันนะครับ
มันเนยมันจะเป็นอุ่นๆไง ใช่ละลายร้อนน้ำร้อน เนี่ยมันใกล้จะอันได้แล้วไงมันเนียนนะ
อ๋อนี่ใกล้จะได้แล้วเนาะ
แต่ถ้าทำอยู่บ้านอาจจะใช้เป็นจักรที่บดอะ
อ๋อเป็นไอตัวเครื่องตีเนาะ
ที่จะ เครื่องตีแบบตีไข่
นะครับ
ใช่
อันนี้คือเขาใจดีนะมาทำให้เราดูนะ
อันนี้เป็นเคล็ดลับ
นี่นะสาวน้อยใจดี
ครับผมอัตราส่วนอย่างที่เอกบอกนะก็ไปคำนวณดูเอาเองนะว่าเขามีอะไรบ้างนะก็ดู
ลองดูคืออันเนี้ยให้ดูว่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ
ครับ
ถ้าคนติดตามกดไลค์กดแชร์เยอะน่าจะบอกสูตรหมด
โอเคนะใครที่ดู
ถ้าเอางี้
ฝากกดไลค์กดแชร์
ถ้าคลิปนี้นะ ถึง1 ล้านวิว
จะบอกสูตรได้หมดเลย
นะครับ เดี๋ยวจะบอกสูตรให้หมดเลยบอกทุกอัตราส่วนด้วย
ใช่
1 ล้านวิวเนาะ
นะ ขอ1 ล้านวิว
ขอ1 ล้านใช่
สัญญาเนาะ ว่าเดี๋ยวเราจะบอกสูตรทั้งหมดเลยนะครับ
โอเคค่ะบอกหมดได้
โอเคสุดยอดมากนะครับ
ถ้าถึงล้านนะ
ล้านวิวนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะพาบุกกันถึงห้องครัวกันเลยทีเดียวนะครับกับ แป้งผสมสูตรนะฮะของ จอกนะฮะหรือว่า
เป็นจวย
เขาเรียกว่าเป็น
ตัวทำ
จวย
จวยนะครับ
จวย นะครับ
จวย
กวย
จวย
เดี๋ยวภาษาลาวเอิ้น
เอ้ยจวยเนี่ย
เอินจวย
เรียกจวย
จวย
แต่คนไทยเขาจะเรียกโคนใช่ไหม
โคนใช่
โอน
คนลาวเขาเรียกจวย
โคน คนไทยเรียกโคนหรือเรียกกวย
ครับ
เหรออันนี้เรียกจวย
เรียกจวย
จวยฮะต้องพูดดีๆนะฮะอย่าเพี้ยนนิดนึงก็ไม่ได้นะครับ
อย่าเพี้ยนนะ ไม่ได้ถ้าเพี้ยนนิดนึงนี่ความหมายเปลี่ยนเลยนะ
ใส่จวยหรือใส่จอก
ก็เป็นภาษานะเป็นศัพท์ของคนลาวเขานะครับ
ใช่
นะอันนี้
ซีเรียสนะฮะ
อันนี้ได้แล้วค่ะได้แล้วเนาะใช่
ได้แล้วนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับไปคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูไอติมบ้างว่าไอติมนี่ทำเองด้วยป่ะ
ทำเองจ้ะ
เดี๋ยวเราก็
ไอติมก็ทำเองด้วย
อันนี้ทำจากผลไม้สดนะไม่ได้เล่นกลิ่นไม่เล่นสีนะ
พาดูนะฮะแล้วเขาจะทำให้ดูนะครับ
อันนี้เป็นรสชาติผลไม้สด
คือทำจากผลไม้สดเลย เอางี้ถ้าคลิปนี้2 ล้านวิวเดี๋ยวจะพาไปดูการทำไอติม
เดี๋ยวจะทำเอาไออันจากไอติมมาทำที่นี่แล้วอ่ะ
เนาะ
อย่างนี้นึง
สองล้านเลย
<laughs> นะครับ
เราได้
2 ล้านวิวนะเดี๋ยวพาดูไอติม1 ล้านวิวเดี๋ยวพาดูสูตรแป้งนะ
โอเคค่ะ
นี่นะเดี๋ยวอันนี้แม่ค้าให้แม่ค้า present ก่อนแม่ค้ามีไอติมทั้งหมดกี่รสชาติ
รสชาติไอติมเราจะมีเยอะแต่เราจะทำมาขายทุกวันอ่ะทุกวันละ11รสชาติ
วันละ11รสชาติ
ใช่
ก็คือจะมีทุกวันวันละ11รสชาติ
ใช่แต่ว่าต่างแต่ว่าเราจะหมุนอะไรออกมาแต่ละสัปดาห์มันจะไม่เหมือนกันเราจะมีสองหรือสามอย่างที่มาหมุนเปลี่ยน
อ๋อ
จากเก่าๆสลับกัน
อ๋อ ก็จะมีแบบมาหมุนเปลี่ยนสลับกัน
ใช่
นะครับ นี่เดี๋ยวนะอันนี้มีอะไรบ้างนี่ให้ดู
อันนี้เป็นชาเขียว
นี่เป็นชาเขียว
อันนี้ผลไม้สดเพราะว่าผลไม้สดของเราจะเป็นผลไม้รวมใช่ไหม
อ่า
สีที่แบบเนี้ยเป็นแก้วมังกรแดงมันจะได้สีออกมาแบบนี้
อ๋อ อ๋ออันนี้คือเป็นแก้วมันก็เป็นผลไม้รวม
ใช่
นะครับแต่ว่า
มันจะมีเสาวรสมีสับปะรดแล้วก็มะนาวมะม่วงและเป็นกล้วยแล้วก็ เมลอนอันนี้
อ๋อ
มังกรแดง
นะครับแล้วก็อันนี้เป็น
แก้วมังกรอันนี้ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอันนี้
อันนี้เป็นส้มจ้ะ
เป็นส้ม
ใช่
นะครับอันนี้
อันนี้ทุเรียน
ทุเรียนอันนี้ก็คือตามฤดูกาลเนาะ
อันนี้กะทิ
แม่นบ่
สต็อกไว้ <laughs> สต็อกไว้ตอนนั้น
สต็อกอ๋อสต็อกไว้ เนาะทุเรียนหมดเมื่อไหร่ก็
จะมี
เปลี่ยนรส <laughs> แล้วก็อันนี้
เออ ใช่ อันนี้เป็นกะทิ
อันไหนอันนี้อ๋ออันนี้เป็นกะทินะครับแล้วก็
ตัวนี้กะทิ อันนี้สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะครับ
รู้ไหมสตรอเบอรี่ที่ร้านเนี่ยไม่เหมือนร้านอื่นนะสีมันจะไม่เหมือนเขา
เพราะ
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่กลิ่นไง
อ๋อก็คือแบบเป็นสีธรรมชาติ
เป็นสีธรรมชาติของสตรอเบอรี่มันจะออกมาได้กลิ่นแบบสีแบบนี้มันจะไม่ได้เข้มแบบ
อ๋อ
เหมือนลูกสตรอเบอรี่มันไม่เหมือนอ่ะ
น้องมันจะไม่ได้แบบแดงเข้มเหมือนร้านอื่นเขาเพราะนี้เราเน้นธรรมชาตินะครับแล้วก็
ใช่ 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 อันนี้เป็นวานิลา
วานิลานะครับ
อันนี้เป็นมะนาว
ฮะมะนาว
ใช่
เดี๋ยวทำไมมะนาวนี้เป็นสีขาว
มะนาว มะนาวเอาแค่น้ำมันไง
ปกติเคยเห็นมะนาวมันเป็นสีเขียว
อ๋อสีเขียวก็น้ำสโลแล้วไง
<laughs> ไม่อันนี้จริงๆคือ
ได้เรื่องคนจะเลี้ยงกันไอ้คนจะชอบว่ามะนาวทำไมสีขาวน้ำมะนาวสีอะไร
น้ำมะนาวมันอ่ะสีขาวแต่ไอ้ที่เป็นออกเป็นไอติมอ่ะมันจะเป็นสีเขียว
สีขาว สีเขียวเขาใส่สีไง
อ๋อ อันนี้คือไม่ได้ผสมอะไรเลยเป็นแบบ
ไม่
รสเนาะอันนี้เป็นมะนาว
ใช่
นะครับแล้วก็
อันนี้เป็นมันม่วง
อันนี้เป็นมันม่วงนะ
ใช่อันนี้รสชาติใหม่เพิ่งทำครั้งแรก
อ๋อนี่รสชาติใหม่เพิ่งทำครั้งแรก
ใช่ครั้งแรกแล้วก็ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ชิมดู
อ๋อนี่ให้ชิม
ทำไมดี
เอาอย่างนี้ครับ นี่อันนี้เป็นรสชาติใหม่เนาะครั้งแรกนะครับเดี๋ยวลองชิมดู อร่อยอร่อยอันนี้มาวันแรกเลยป่ะ
อันนี้เป็นวันที่สอง
วันนี้เพิ่งวันที่สอง
ออกมาวันได้วันที่สองวันนี้
อ๋อ นี่นะตัวนี้ก็คือเพิ่งทำมาได้เป็นวันที่สองนะครับนี่เดี๋ยวลูกค้าก่อนลูกค้าเอาอย่าง
อันนี้ลองทำครั้งแรก เอามะพร้าว
ลูกค้าเอามะพร้าว
original ก็คือมะพร้าว
อ๋อคือรสชาติแรกเลยเนาะก็เป็นมะพร้าวเนาะ
ถ้าคนชอบทุเรียนก็ไม่พลาดทุเรียน
ถ้าเกิดเอามะพร้าวใส่ทุเรียนก็จะเป็นกะทิทุเรียน
แต่เอาแบบนี้ เอาเป็นสองใส่สองก้อนเหรอ
นี่นะครับ
หรือว่าเอาอีกอันนึง ถ้าใส่สองเสาวรส
อันนี้เป็นเสาวรสเนาะ
เสาวรส
นี่นะครับ
อร่อยนะ มันจะเปรี้ยวๆหอมๆนิดนึง
อันนี้เป็นเสาวรสนะเดี๋ยวจะลองชิม
อันนี้เสาวรสสดนะ
เป็นเสาวรสแบบสดๆเลยนะครับ
ใช่ หนูจะสั่งมีร้านประจำที่สั่งถ้าทำนะสั่งเขาอันควัดเป็นเอาแต่น้ำมันอะเอาเป็นแก่นแล้วเราก็ไปปั่นปั่นอีกทีแล้วแยกกากออก
อ๋อนี่นะครับ
เอาแค่น้ำมันสดๆไปทำ
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับอันนี้ นี่อันนี้เป็นเสาวรสแบบแท้ๆเลยนะครับ
ใช่ไหม
อร่อยมาก
มันจะกลิ่นหอม
หอมหอมอร่อยมาก นะครับอันนี้แบบ มันเปรี้ยวอร่อยมากเลยเดี๋ยวนะแล้วก็ เดี๋ยวเอาอันนี้เอาให้ค่อยนะค่อยอยากชิมมะนาว ผสมได้ป่ะไม่เอาใส่
ได้
อันนึงเลยเป็น
ใส่ถ้วยหรือว่าใส่จวย
ใส่จวย <laughs> ใส่จวย นะ เอาใส่จวยให้ค่อยก็จะมีเอามะนาวสองลูกได้ป่ะ อันนี้ขายจากไหนเนี่ยราคา
ได้ ถ้าเป็นลูกหนึ่งรสชาติหนึ่งจะอัน18,000 กีบ
18,000 กีบ
ถ้าผสมเป็นสองลูกสองรสชาติจะ30,000
30,000เนาะอ่ะ
จะลดลงมา6,000 กีบ
ก็เอาสองลูกก็เอามะนาวขาว
มะนาวขาว
<laughs> มะนาวขาวกับเสาวรสโอ้เอาเปรี้ยวสองอย่างชนกันเลย
มันไปด้วยกันไงเปรี้ยวกับเปรี้ยว
เดี๋ยวเอาแยกคนดีกว่าเพราะมันเปรี้ยวทั้งคู่เนาะ
อ่า ได้ แต่เปรี้ยวทั้งคู่ก็อร่อยนะกินเปรี้ยวหมดแล้วก็เปรี้ยวต่อ
<laughs> ก็เอามะนาวเนี่ยใส่จวยเอาเสาวรสใส่ถ้วย เนาะ นี่คนดูจะได้ดูให้ครบเลยว่าเป็นยังไงคลิปนี้ยาวหน่อยนะครับเพราะว่าให้ดูการผสมแป้งด้วยเนาะ
ถึงล้านซับเมื่อไหร่จะบอกสูตรให้หมดเลยนะ
นี่ถึงล้าน sub แม่ค้าบอกแล้วนะได้ ไม่ใช่ล้านวิวล้านวิวถึงล้านวิวเดี๋ยวแม่ค้าจะบอกสูตร นะ นี่นะครับได้มาแล้วโอเคก็นะเอามายืนคู่กันสองคน นี่นะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดใครมาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์เนาะอยู่ข้างตลาดสีหอมนะครับก็แวะเวียนมาอุดหนุนได้เพราะว่าทุกอย่างเป็น natural หมดเลยเป็นธรรมชาติหมด
ได้เข้ามาชิมได้ ธรรมชาติหมด
นะครับโอเคคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการชมก็ติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ puklak channel ด้วยนะครับขอบคุณทั้งสองงามทั้งสองท่านเลยนะครับสวัสดีครับ นี่นะอันนี้แบบโอ้ยสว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 ย
แม่ค้านะ
<laughs>